ทุ่งลอเมืองโบราณ ตำนานบั้งไฟแสน ดินแดนชนสามเผ่า รวมเหล่าผ้าไหม หนองอ่างนามไกล วัฒนธรรมไทยเลื่องลือ
สวัสดีจ้าในนามของชุมชนไทยอีสานยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุมชนไทยอีสานตำบลอ่างทองอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาค่ะ
สวัสดีเจ้าชุมชนไทยลือ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่ตำบลอ่างทองอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาเจ้า
สวัสดีเจ้า ชุมชนคนเมือง ยินดีต้อนรับเข้าสู่อบตอ่างทอง ตำบลอ่างทอง อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยาเจ้า
ครับ สวัสดีครับ ผมนายอนุชากาติบนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทอง วันนี้ขอยินดีต้อนรับทุกท่าน ที่ได้เข้ามาในพื้นที่ของตำบลอ่างทอง วันนี้จะได้พาทุกท่านไปดูบริบทพื้นที่ตำบลอ่างทอง ซึ่งตำบลอ่างทองเรามี อยู่สามชนเผ่านะครับ มีทั้งไทยลื้อไทยอีสานและคนเมืองนะครับ ซึ่งเรามีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมจะได้ นำเสนอหรือได้พาทุกท่านได้มาแลกเปลี่ยนเฮียนหู้กัน ในพื้นที่ตำบลอ่างทองครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทอง มีพื้นที่โดยประมาณ ห้าสิบแปด ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สามหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ มีอาณาเขตติดต่อพื้นที่ต่างๆ ดังนี้ ทิศเหนือติดกับตำบลเวียง อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย และตำบลเชียงแรง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา ทิศใต้ติดต่อกับตำบลน้ำแวน อำเภอเชียงคำ และตำบลทุ่งรวงทอง อำเภอจุน จังหวัดพะเยา ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลสบบง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา และตำบลเชียงบาน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลหงหิน ตำบลทุ่งรวงทอง อำเภอจุน จังหวัดพะเยา แบ่งการปกครองเป็น สิบสาม หมู่บ้าน ประกอบไปด้วย คนไทยอีสาน แปด หมู่บ้าน คนไทยลื้อ หนึ่ง หมู่บ้าน และคนไทยพื้นเมือง สี่ หมู่บ้าน มีจำนวนประชากร แปดพันสามร้อยห้าสิบสาม คน สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ครัวเรือน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีโรงเรียนจำนวน สี่ แห่ง แบ่งเป็น ระดับประถมศึกษาจำนวน สอง แห่ง โรงเรียนขยายโอกาสจำนวน สอง แห่ง มีวัดจำนวน เก้า แห่ง โบสถ์จำนวน สอง แห่ง และที่พักสงฆ์จำนวน สาม แห่ง เนื่องจากตำบลอ่างทองมีสามชนชาติพันธุ์ ประกอบด้วย ชาติพันธุ์อีสาน ชาติพันธุ์ไทลื้อ และชาติพันธุ์คนพื้นเมือง จึงทำให้มีประเพณีวัฒนธรรมที่หลากหลายและโดดเด่น อาทิเช่น ประเพณีบุญบั้งไฟ ซึ่งก็เป็นประเพณีที่สำคัญของตำบลอ่างทอง เนื่องจากประชากรส่วนใหญ่เป็นคนอีสาน หรือเรียกว่าคนอีสานล้านนา ซึ่งจะมีการจัดงานบุญบั้งไฟเป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นการบูชาพญาแถน หรือเทพวสการเทพบุตร ซึ่งชาวบ้านมีความเชื่อว่า พระยาแถนมีหน้าที่คอยดูแลให้ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล และมีความชื่นชอบไฟเป็นอย่างมาก หากหมู่บ้านใดไม่จัดทำการจัดงานบุญบั้งไฟบูชา ฝนก็จะไม่ตกถูกต้องตามฤดูกาล อาจก่อให้เกิดภัยพิบัติกับหมู่บ้าน ซึ่งก็มีกำหนดการจัดงานในช่วงเดือนพฤษภาคมของทุกปี งานประเพณีลอยกระทงเป็นวัฒนธรรมของคนไทยพื้นเมืองที่จัดขึ้นเพื่อเป็นการขอขมาต่อพระแม่คงคาที่ได้ทิ้งสิ่งปฏิกูลต่างๆลงไปในน้ำ ซึ่งในการจัดงานประเพณียี่เป็งดังกล่าว ในเวลากลางวันจะมีกิจกรรมปล่อยโคมลอย ส่วนกิจกรรมในภาคกลางคืนก็จะมีขบวนแห่กระทงและเยี่ยมชมซุ้มประตูป่าที่สวยงามสองข้างทางประดับประดาไปด้วยโคมไฟที่ตระการตา ซึ่งตามความเชื่อของคนล้านนาที่เชื่อว่าการตกแต่งซุ้มประตูป่าจำลองเป็นป่าหิมพานต์เพื่อต้อนรับพระเวสสันดรที่หลังการผนวดแล้วเสด็จกลับจากป่าหิมพานต์เพื่อเข้านครศรีพี หากท่านใดที่ตกแต่งซุ้มประตูป่าได้สวยงามอาจทำให้พระเวสสันดรเสด็จหลงเข้ามาในซุ้มประตูป่าของใครก็จะทำให้ได้รับอานิสงส์อย่างมาก ซึ่งการจัดงานประเพณียี่เป็งลอยกระทงจะจัดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนของทุกปี นอกจากนี้แล้วในตำบลอ่างทองยังมีหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีไทยลื้อจำนวนหนึ่งแห่ง คือบ้านสันปูเลย ซึ่งเป็นหมู่บ้านชาติพันธุ์ไทยลื้อ โดยได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียงคำให้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีไทยลื้อ ที่มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของชาติพันธุ์ไทยลื้อ นอกจากมีประเพณีที่หลากหลายและโดดเด่นแล้ว ยังมีกลุ่มองค์กรต่างๆที่เข้มแข็งหลายกลุ่มอาทิเช่น กลุ่มทอผ้าไทยลื้อบ้านสันปูเลย เกิดจากการที่คนในหมู่บ้าน ซึ่งเป็นคนไทยลื้อที่นิยมทอผ้ามาสวมใส่ภายในครัวเรือนเท่านั้น แต่ปัจจุบันได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าทอไทยลื้อมาเป็นสินค้าโอท็อประดับสี่ดาว โดยภายในโรงทอผ้าไทยลื้อบ้านสันปูเลย จะมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากผ้าทอไทยลื้อ และรับตัดเย็บเสื้อผ้าจากผ้าทอไทยลื้อ สถาบันการจัดการเงินทุนชุมชนหมู่บ้านสันปูเลย เกิดจากการรวมตัวกันของคนในหมู่บ้าน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์ส่งเสริมการออมเงิน และแก้ไขปัญหาหนี้สินนอกระบบ โดยมีหลักการดำเนินงานคือ นำเงินทุกกลุ่มที่มีอยู่ในชุมชนมารวมกันที่สถาบันการจัดการเงินทุน ตามหลักการ หนึ่งสัญญา หนึ่งครัวเรือน คือครัวเรือนหนึ่งสามารถกู้เงินได้เพียงสัญญาเดียว ทั้งนี้สถาบันการจัดการเงินทุนเปรียบเสมือนเป็นแหล่งทุนให้กับสมาชิก ได้กู้ยืมเงินในอัตราดอกเบี้ยต่ำ และมีการนำเงินที่ได้จากการเก็บดอกเบี้ยมาจัดสวัสดิการให้กับสมาชิก กลุ่มโปงลางสภาเด็กและเยาวชนตำบลอ่างทอง เกิดจากนโยบายของรัฐที่ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน มีเวทีการจัดทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ เพื่อแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนติดเกม ติดโทรศัพท์ และติดยาเสพติด ซึ่งก็มีเด็กและเยาวชนภายในตำบลอ่างทอง มารวมตัวกันเล่นดนตรีอีสาน เนื่องจากมีความชอบ อีกทั้งเพื่อเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาดนตรีอีสาน จนเกิดความชำนาญ และได้รับโอกาสไปแสดงในงานกิจกรรมต่างๆในพื้นที่และนอกพื้นที่ จนเป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไป เนื่องจากประชากรส่วนใหญ่ในตำบลอ่างทอง ประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำนา จึงเกิดแนวคิดในการจัดตั้งกลุ่มข้าวสารชุมชนปางมดแดงนาเจริญขึ้น เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันภายในชุมชน โดยการจัดงานศพ หากครัวเรือนใดที่มีสมาชิกเสียชีวิตลง ก็ให้คนในชุมชนนำข้าวสารมาส่งมอบให้กับคณะกรรมการประจำหมู่บ้าน แล้วคณะกรรมการรวบรวมนำไปมอบให้กับญาติผู้เสียชีวิต เพื่อนำไปเลี้ยงผู้ที่มาร่วมงานศพต่อไป กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลอ่างทอง จัดตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้ ห้าสิบสอง เป็นระบบการดูแลแบ่งปันเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน และเป็นรากฐานของการสร้างหลักประกันของคนในชุมชนท้องถิ่น ประกอบกับรัฐบาลได้ประกาศให้สวัสดิการชุมชนเป็นนโยบายของรัฐ และได้สนับสนุนโครงการจัดสวัสดิการชุมชนมาอย่างต่อเนื่อง กองทุนสวัสดิการชุมชนได้จัดสวัสดิการให้กับสมาชิกกองทุนที่หลากหลาย อาทิเช่น สวัสดิการคลอดบุตร เงินช่วยเหลือกรณีเจ็บป่วยนอนโรงพยาบาล เงินช่วยเหลือสงเคราะห์ศพ มอบทุนการศึกษา ช่วยเหลือผู้ประสบภัย และช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสทางสังคมเป็นต้น กลุ่มบริหารจัดการป่าชุมชน เกิดจากการรวมกันของคณะกรรมการป่าของหมู่บ้าน ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของทรัพยากรป่าไม้ ที่โดนบุกรุกเพื่อใช้ประโยชน์จากบุคคลบางกลุ่ม และเพื่อเป็นการอนุรักษ์พื้นที่ป่า และป้องกันการลักลอบแผ้วถางป่า คณะกรรมการป่าของหมู่บ้าน จึงได้ร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อปกป้องผืนป่า ที่นับว่าเป็นแหล่งอาหารทางธรรมชาติที่สำคัญของชุมชน อาทิเช่น การเดินสำรวจป่า การปลูกป่า การบวชป่า การทำแนวกันไฟเป็นต้น ในปัจจุบันตำบลอ่างทองมีพื้นที่ป่าชุมชนมากกว่า สองพัน ไร่ ประกอบไปด้วย ป่าชุมชนบ้านสันปูเลย ป่าชุมชนบ้านดอยอีสาน ป่าชุมชนบ้านบ่อน้อย ป่าชุมชนบ้านจำบอน ป่าชุมชนบ้านเนินสายกลาง และป่าชุมชนบ้านหนองบัวเงิน ตำบลอ่างทองมีลำน้ำอิงไหลผ่าน ซึ่งลำน้ำอิงเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตของคนตำบลอ่างทอง เนื่องจากเป็นแหล่งน้ำและอาหารที่อุดมสมบูรณ์ และคนในชุมชนมีความเชื่อกันว่า ปลาจากลำน้ำอิงมีรสชาติที่ดีกว่าปลาจากแม่น้ำอื่น ดังนั้นเพื่อเป็นการอนุรักษ์พันธุ์ปลาในลำน้ำอิงไม่ให้สูญพันธุ์ ประชาชนในหมู่บ้านที่ลำน้ำอิงไหลผ่าน จึงรวมกลุ่มกันเพื่อกำหนดเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลาลำน้ำอิง เพื่อไม่ให้คนมาลักลอบหาปลาโดยไม่ถูกหลักวิธี โรงเรียนผู้สูงอายุชุมชนตำบลอ่างทอง เกิดจากแนวคิดของผู้สูงอายุในชุมชน ที่มีความคิดอยากจะรวมตัวกันเพื่อร่วมกันทำกิจกรรม หรือแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน โดยเริ่มจากกลุ่มผู้สูงอายุโซนบ้านสันปูเลย ต่อมากลุ่มผู้สูงอายุโซนอื่น เห็นถึงความสำคัญของการจัดกิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุจึงได้ริเริ่มทำตาม ปัจจุบันตำบลอ่างทองมีโรงเรียนชุมชนผู้สูงอายุ สาม แห่ง โดยแบ่งตามโซนหมู่บ้านประกอบไปด้วย หนึ่ง โรงเรียนผู้สูงอายุชุมชนบ้านสันปูเลย ตั้งอยู่ที่วัดสันปูเลย หมู่ แปด มีผู้สูงอายุเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สี่ หมู่บ้าน ประกอบไปด้วย บ้านสันปูเลย บ้านดอยอีสาน บ้านหลายพัฒนา และบ้านบ่อน้อย สอง โรงเรียนผู้สูงอายุชุมชนปางมดแดง ตั้งอยู่ที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านนาเจริญ หมู่ สิบสาม มีผู้สูงอายุเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สี่ หมู่บ้าน ประกอบไปด้วย บ้านนาเจริญ หมู่ หก บ้านปางมดแดง หมู่ เก้า บ้านปางมดแดง หมู่ สิบ และบ้านนาเจริญ หมู่ สิบสาม สาม โรงเรียนผู้สูงอายุชุมชนจำบอน ตั้งอยู่ที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านเนินสายกลาง หมู่ สิบเอ็ด มีผู้สูงอายุเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน ห้า หมู่บ้าน ประกอบไปด้วย บ้านเนินสามัคคี บ้านเนินสายกลาง บ้านหนองบัวเงิน บ้านจำบอนหมู่ เจ็ด และบ้านจำบอนหมู่ สิบสอง โดยแต่ละแห่งมีการจัดกิจกรรมเป็นประจำทุกเดือน เดือนละหนึ่งครั้ง โดยการจัดกิจกรรมก็ได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากหน่วยงานภาคีในการให้ความรู้ในด้านต่างๆ
ครับในนามตัวแทนผู้นำท้องที่ท้องถิ่นตำบลอ่างทอง ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆหน่วยงาน ทุกๆตำบล ทุกๆอำเภอ ทุกๆจังหวัดที่ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชุมชนตำบลอ่างทอง วันนี้ในนามของผู้นำตำบลอ่างทองก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ